หลวงพ่อผา,าดวัดบ้านกรวดท่านได้จัดสร้างพระขุนแผนผงพรายกุมารตามตำราพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ซึ่งเป็นตำราการทำผงวิเศษชั้นสูงขึ้นชื่อมานานแล้วเป็นการสร้างพระขุนแผนพรายกุมารที่ขลังและสมบูรณ์แบบที่สุดผสมกับผงพรายกุมานแท้ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รวมกับพระขุนแผนพรายกุมารและลูกอมผงพรายที่แตกหักจำนวนมากมายมหาศาลถือว่าเป็นผงหลักในการทำพระขุนแผนพรายกุมานของหลวงพ่อผาด และมีผงอาถรรพ์ทางด้านมหาสเสน่ห์อีกมากมายแล้วได้นำมวลสารทั้งหมดนี้มาสร้างเป็นพระขุนแผนพรายกุมารท่านได้ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกอาคมในเกือแห่งเมตตามหานิยมมหาสเสน่ห์ครอบคลุมทั่วจักรวาลในส่วนพุทธคุณขุนแผนพรายกุมารหลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดนั้นประดุจของวิเศษท,ที่ทรงคุณค่าทางด้านเมตตามหานิยมผูกจิตเรียกใจคนเป็นของเมตตามหาสเสน่ห์โชคลาภค้าขายที่หาตัวจับยากที่สุดในปัจจุบันนี้ในอนุภาพความศักดิ์สิทธิ์